สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เกิดในวันพุธนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับประจำเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาดูกันนิดนึงนะครับว่าสำหรับคนที่เกิดในวันพุธเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับสุขภาพความรักหรือว่าการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ เราลองมาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับ ไพ่การเงิน ไพ่การเงินนะครับตกคิงเลยนะครับคิงถือไม้นะครับความเป็นพระราชานะครับ เห็นภาพอย่างนี้เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะสบายใจนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง พื้นฐานดวงเลยแล้วกันที่ดูแล้วนะครับ มีกำลังนะครับเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ เชื่อว่านะครับ เรื่องของพื้นฐานเงินเนี่ย ไม่ลำบากยังมีกินมีใช้นะครับยังไม่ขาดมือในทางกลับกันเนี่ยอาจจะมีเงินใหม่ๆไหลเข้ามาในมือนะครับหรือไม่นะครับในบางคนบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างหลังนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินดูแล้วแข็งแกร่งนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินก็มีคนแก้ไขนะครับมีคนคอยช่วยเหลือหรือว่าสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับพื้นฐานการเงินนะครับดูจากหน้าไพ่ก็ค่อนข้างมีกำลังนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง โอ้โห การงานนะครับตกเก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งใบที่มีกำลังเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานเนี่ยก็ดูแล้วมีความก้าวหน้าพอสมควรนะครับเดือนนี้นะครับสิ่งที่ตั้งเป้าสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับเลขเก้าอยู่แล้วเนาะหมายถึงความก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับ ปัญหาที่มีได้รับการแก้ไขนะครับเชื่อว่าเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่คนที่เกิดในวันพุธเนี่ยก็ยังทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับสิ่งที่ตั้งเป้าตั้งใจเอาไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้นะครับก็มีความก้าวหน้าอยู่นะครับมีโอกาสขยับขยายกิจการส่วนตัวแหมช่วง นี้ก็ดูแล้วหลายๆคนก็แย่ไปตามๆกันแต่ทำไมไพ่มันออกมาดีอย่างนี้นะครับแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเราก็ต้องดูไปตามหน้าไพ่นะครับแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเราไม่ได้มีองค์ประกอบพื้นฐานดวง อันนี้ แค่พื้นฐานเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดู นะครับความรักกันบ้าง ความรักนะครับความรัก ตกแปดไม้เท้านะครับแปดไม้เท้าหมายถึงการแตกขยายการขยับขยายไปในที่สิ่งที่ดีนะครับไปในทางที่ดีถ้าเป็นการงานเนี่ยชัดเจนครับตกแปดไม้เท้าแต่มาตกความรักถ้าเป็นการงานเนี่ยมันหมายถึงการขยายงานการขยับขยายการก้าวหน้าแน่นอน แต่มาตกความรักก็เช่นเดียวกันครับ ครอบครัว ดูแล้ว มีความสุขอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นนะครับ ปัญหาที่มีก็ถูกถูกแก้ไขนะครับ ได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกัน มีโอกาสที่จะ กลับมาคุยกลับมาพูดกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคู่ที่มีปัญหาอยู่นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาก็รักกันมากขึ้นนะมันเป็นการขยายไปในสิ่งที่ดีนะครับ ก็ต้องพูดในสิ่งที่ดี ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่แน่นอนครับไพ่ใบนี้มันหมายถึงการขยับขยายการก้าวหน้านะครับ ถ้าคบ คนที่กำลังคบกันอยู่ก็อาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของงานแต่งงาน หรือการวางแผนอนาคตนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่แอบรักใครชอบใครไพ่มีกำลังที่ดีนะครับ มีโอกาสสูงแต่ต้องกล้าทำต้องกล้าพูดต้องกล้าบอกนะครับ ต้องกล้าทักนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยที่ความรักก็มีความราบรื่นนะครับ อ่ะมาดูไพ่ สุขภาพการเดินทางกันบ้างนะครับ โอ้โห ได้คิงขึ้นมาถึงสองใบนะครับสำหรับวันพุธเนี่ย ก็ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ คิงเหรียญเนี่ยน่าจะไปตกตำแหน่งการเงินมากกว่าเนาะเพราะ แต่ก็เป็นคิงเหมือนกันก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าไปตกการเงินนี่จะยิ่งรวยใหญ่เลยนะครับ อ่ะเรามาพูดในเรื่องของหน้าไพ่ดีกว่านะครับในเรื่องของตำแหน่งดีกว่า นะครับไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมีกำลังการเดินทางครับช่วงเดือนนี้สบายใจได้ไม่มีไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะครับคนที่ มีโรคประจำตัวมีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้นะครับช่วงเดือนนี้นะครับคนที่ไม่มีปัญหาสบายใจได้ครับยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะครับสุขภาพดีนะครับการเดินทางดีการเงินดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดวงที่ มีพื้นฐานดวงที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ต้องไม่ประมาทนะครับต้องไม่ลืมนะครับครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในวันพุธนะครับมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีและมีความสุขตลอดไปนะครับ วันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ